สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู น้ำพริกเผาหมูสับ วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้หมูสับ230กรัมกระเทียมซอย60กรัม หอมแดงซอย55กรัม พริกแห้งจินดา30กรัม น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชา กะปิ1ช้อนโต๊ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ นำ พริกหอมกระเทียมนะครับมาคั่วน้ำมันก่อนนะครับเพื่อนๆ พริกจินดานะครับ พริกแห้งจินดานะครับก็จะเผ็ดมากเลย เราก็คั่วพริกแห้งนะครับจนให้เขาแตกกลิ่นหอมนะครับแล้วก็สุกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้กลิ่นก็หอมฉุนแล้วนะครับ เราก็คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำกระเทียมกับหอมแดงนะครับมาคั่วเลยครับเพื่อนๆ กระเทียมซอย60กรัมนะครับ หอมแดงซอย55กรัมนะครับ เราคั่วจนสุกเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็คั่วกระเทียมหอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไป ไปโขลกหอมกระเทียมพริกแห้งกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับนำพริกแห้งหอมกระเทียมที่เราเจียวนะครับมาโขลกได้เลยครับเพื่อนๆ ก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตามด้วยหอมกระเทียมเจียวนะครับใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ตำให้เข้ากันเลยนะครับ ตำให้ละเอียดเลยครับเพื่อนๆ เราโขลกพริกหอมกระเทียมนะครับละเอียดแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆ กะปินะครับลงไปโขลกให้เข้ากันเลยครับ เมื่อตำเข้ากันแล้วนะครับไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆก็กะปิเข้ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับนำพริกหอมกระเทียมกะปิที่เราโขลกนะครับมาคั่วนะครับเพื่อนๆเติมน้ำมันเล็กน้อยนะครับ มาผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ ก็ผัดให้หอมเลยนะครับเพื่อนๆ หอมนะ เมื่อเราผัดพริกหอมกระเทียมได้ที่นะครับขั้นตอนต่อไปใส่หมูสับ230กรัมลงไปผัดเลยครับเพื่อนๆ ก็ผัดคลุกเคล้าจนหมูสุกเลยนะครับ ไฟกลางๆนะครับเพื่อนๆ ก็ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะครับ เราก็ผัด หมูกับพริกจนสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเติมเครื่องปรุงเลยครับเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ ก็ฉุนน่าดูเลยครับน้ำปลา2ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนชา น้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็หอมฉุนอบอวนไปทั้งบ้านนะครับตอนนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปลงจานพร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูน้ำพริกเผาหมูสับนะครับเมนูนี้นะครับสามารถกินกับไข่เจียวนี่อร่อยเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ สุดยอดจริงๆเมนูนี้